สวัสดีค่ะ พาลงทุนค่ะหาทุกอย่างที่กินได้ หนาวลม
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านสุขุสุขคนหากบง่ายครับลมหนาวว้อยว้อยไปลุยกันเลยครับ
หนาว ไอ้ขี้โพนสวดว่าพอแล้ว
เธอเด้อห้องบอก
หลังจากเคลียร์จนเอวสูง นี่นะ ไอ้คือจังบ่ แม่นบ่
ก็สิแม่นตัว
ไอ้กบคือไงหยังล่ะ เจ้าเห็นกบบ่
เห็นบ่บุ สรุป
หยังบ่
คือเลิกแท้
กบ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 
เดี๋ยว นั่น แม่นบ่ชัวร์บ่
กบ กบกบ กบกบกบแม่นอยู่ โอ้ตะกี้โซนนี่นี่กบนี่อีพ่ออีแม่
โอ้ย แม่น นี่ล่ะโซนบุกเบิก
ตัวนี้สำไรบ่ได้ มา 2ปีละ
ตัวเท้ากบเท้ากบเท้า
โอ
โอ้งามอยู่นี่
้ ใส่งามๆ
ตัวตรงอยู่ครับเอ้าตัวแรกแหกหมานมาแล้วพี่น้อง
พี่ก็อยากหาป่าแหละเดี๋ยวสิพา ไปงมป่าน้ำ
แม่น
จ้าเพิ่น เอา
โอ้ย
เม็ดข้าวอัดดังแล้วก็
ไปงมในสาเพิ่นจังได๋ เม็ดข้าวอัดดังจังได๋ บ่ทันเบิด
บ่ก็เม็ดข้าวอัดดังเลยเนาะ
น่ะ
บ่แม่นเอาสำลีอัดดัง
ติเออวาง
เออ
โอ้ ไปถ้าจอบเอาปลาอยู่สาเพิ่นพี่น้องเฮา ซ่อมซอยกันเด้อ
โอ้ยก็นะ ให้แน่อยู่กับสนะ คือกับปัวดอกข่อย
น้ำห้อยว่าซั่นเอาเหยียบซะ
นะ
พี่น้ำห้อยไปซะพี่
โอ้ยไงบ่นู่นบ่แน่พ่อตอด
ต้องสังเกตเสียงเวลาเฮาดึงเฟืองออก นี่ละปากมาพี่ละ โอ้นั่นเห็นแล้ว นั่นจับเลยจับเลย
แต้มที่สอง
แต้มที่สองครับพี่น้อง
กบปู กบแม่ลูกสา
แม่น
แม่ง่อยอยู่พูด อยู่โป่งพูด นี่เลยอยู่ทางนี้ นี่ข้าวปุ่นเด้อยังบ่ทันได้มีอยู่ใด
<laughs> มา ไงครู
ห่วยจังไดจังเบิดเสียงอาแถมาแห้งๆได้ไหม
มาเฮ้ยเร็วๆนี่ครับไงครู
ไหนไงกู
นี่ว่าหันเอาอยู่นี่ตัวที่สอง
นี่ไงกูตีนี่
แม่นน้ำห้อยที่เก่าหั่นล่ะ เดี๋ยวห้อยมาอยู่นี่
อู้แม่นรุ่นเดียวกันไงบ่ตึง
ก็แม่นแล้วเนาะเห็นตัวแล้ว
ไงมันบ่นู่นซะเฉยเลยบ่หมานเลยมื้อนี้
ก็ มีแต่ใส่เดียวครับใส่เดียวกันนะใส่งามๆเลย
ตลอด
กบหลบเท้าครับ
ตะเปล ตะเปลตะเปล อยากได้บ่รางวัล
เออเอาอยู่ละ ถ้ามีมันต้องตอมอยู่นำกันเอานี่ล่ะ
หาเด้อสิไปหากูกับปูดอกกูหอย
ก็สิหาตัวไปเฮ็ดมาหาเฮ็ดจั่งใดเนาะ
สิไปหาป้าก็ยังว่าสิ มุดป่า
เดี๋ยวหัดลองเคลียร์มันกบอีกจัก10 นาทีก่อนครับ เดี๋ยวจะไปรอปลานำ
แม่นบ่
แม่นเพียงสิบ่แม่น ก็นี่เด้ห้อยเพิ่น นี่เด้
ไห้
ก็ไงกบปานใดซั่น
ไงอีหลี
จักสิวางได้เด้อเธอหามาก่อนผมเด้นี่
อุ้ย เออมันบ่อันนี้
มันบ่หยัง
มันปลูกบ่แห้ง กบบ่ใหญ่
ก็ดินทรายมึงดินติล่ะ มาดินทรายเด้นี่
แม่นอยู่
บ่แม่นดินเหนียว ถ้าเป็นดินเหนียวดินดานนี่ฝาไงเพิ่นสิเป็นปวก
เอออีหลีจุ่มๆบงนี้เลยค่ะพี่น้อง
แม่นครับนี่หน้าดินทรายนี่ดินบ่สามารถเป็นปวกได้เพราะว่าดินเพิ่นเหนียวบ่พอ
อันนี้มันกบตลอดตลอด
แต่อยู่นี่ก็ตุ่มนะนี่สามนี่เห็นบ่พี่น้อง
สี่ตู้สี่เศษ
เออสี่ นี่ตัวนึงอยู่นี่
บ่ตรงเลย
1 2 3 4
มื้ออื่นสิพาไปเก็บเห็ดไข่
เฮ็ดหน้าแหล่ออกแล้วเด้อพี่น้อง
ออกน้ำนาเจ้าแหละนาแหละ
เว้าไปจั่งซั้นล่ะ อันนี้เขาเอิ้นหน้าข้าวฟ้า นี่ห้อยนี่
ฮะ โอ้
นะ
ของง่ายคือกัน
ผมว่าอยู่นี่มานี่
ง่ายง่ายตัวนี้แหละ
เอาแถวๆนี้ล่ะ
โอ้บ่ไป ต้องเครื่องเก็บ
แม่นให้บักหอยครับอาจจะเป็นตัวหันล่ะ
มา พอแล้ว
<laughs> บ่อยากบอกเลย
ขา
นะผมเข้าทางไหน
เขาทางนี้ถึงแล้ว เกี่ยวถือขาเปิดป๊อกเลยอันนี้นู่นแน่
ที่ ผมกับพ่อคือกัน
นะ
เอาต่อเนื่องไปเลย บ่ต้องดีดแล้วปานนั้น
ก็อยากให้ฟังเสียงเนาะ
นั่นเห็นตัวแล้วครับ เพิ่นเตรียมตัวโดด
เหลือกี่หู กบเมียเดียวเลย
เอาจับเลย หุ่นเดียวกันหมดเลยพี่น้องโอ้ฮะดับบัดดับบัดดำ
กบรุ่นเดียวกันเบิดเลย
แม่น
นี่ล่ะ
แอวไปใส่กับข้อคือบ่เห็น
ฮะ
แอวกับข้อไปใส่
แอวกับข้อข่อยนะ โอ้ผิวไว
มีแต่ท้องกับหน้าอก มานี่
ฮะ โอ้ยกำลังสิ
หม่องเก่านี่ล่ะพี่น้อง จุ่มกันอยู่นี่
หายขี้เกียจ
ใช่ล่ะพุ่น นั่นเห็นบ่
โอ้ นู่นดีตัวล่ะ นู่นอยู่น้อยๆ นี่
นี่ปากเพิ่นอยู่นี่ แม่น
อันนี้ ไงคู
ไงคู
ถึง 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 อุ้ย กบไงคู กบไงคู พ่อ เห็นนู่นอยู่บนนี่ ตัวนี้ตัวใหญ่
นะ
เออ ตัวนี้ ตัวนี้
เอาตัวใหญ่ ปิด ปิด ปิดไว้ ป่องหนึ่ง
ตัวนี้ก่อน นี่
เอาตัวนั้นออกมามานี่ ได้ปะ
ได้
เสียงยังกอกแกกกอกแกกเนาะ
อุ้ย จะปัก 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 ปาดขาว
เอากบตัวนี้ออก บังกล้อง เอากบ
อุ้ย
เอาตัวนี้ออก ขอบคุณครับ จับ จับมันมา ไงคูครับบ่ได้จัดฉากเด้อ
ไงคู
บ่ได้จัดฉากเลยครับ อุ้ย พี่น้อง อยู่คู่กันเลย เอาใส่หม่องไงนี่
นี่
นี่
ปาด นี่
เฮือ
โอ้
เฮือ เอาใส่ไว้
เออ
เอาวางตัวหนึ่งวางไว้ก่อน
อุ้ย ปาด อันนี้เนี่ย นึกว่าแต่นี่ นึกว่าแต่เห็นตัวนู่นตัวนี้
ก็เห็นทั้งสองนั่นแหละ แต่บ่คาดบ่ถึง ตอนแรกว่าแม่นหม่องนี้เป็นปากไง
เออ นั่น
เออ เนี่ย
มันสิลงขาเขาแน่ ไอ้พวกเขียดอีโมดีนะ ที่มันมาบ่องบ่หก ลมอยู่ว่าบ่พอเขียดอีโมพอโต
ให้ครบเลย ไคแน่อยู่ ดอกคือ
ไอ้กูมีมือดี เขาข้างพุ่นแหละ
ครับ
คิดว่าแม่นเลย
แม่น
เปิดบ่ทันลั่นบ่ทันหยังเด้ นั่น
แม่นครับ
ฮอยนั่งอยู่ทาง
นี่เป็นเกลียวเลย
ฮอยนั่งอยู่ทางเป่าเจ้า
ครับ
นั่น
นั่นเดี๋ยวเห็นตัวแล้ว
โอ้ย บ่ลึก อยู่ไงบ่ลึก
ดินทราย ตมเพิ่นบ่อัน เป็นเลน
โอ้ย
เอ้า นี่
กบใหม่
กบใหม่แม่นอีหลี
เนาะ
เอ้า
กบคือกัน บ่แม่นเขียด
แม่นกบคือกันนี่ล่ะ บ่กล้าเป็นขี้กระปอมดอก อ่ะ หลายแต้มเติบแล้วครับ กะกบเท้าเนาะ กะจังซี่แหละ
กบ นั่นล่ะ
ป๊าด โตซ้ำโตว่าหั่นเลยเขียดหมู่
เออ
มึงติล่ะ อีพ่อ
โอ้ ซ้ำกบ
ปื๊ด บักอย่างใหญ่เลย เออ ลมดีเนาะ
เออ ลมดีจังซี่ไคแน่อยู่ เหงื่อบ่ออกหัว
แม่น ฟ้าแจ้งแต่กะบ่ถือกับฮ้อนปานใดครับ
มันหนาวอยู่ ตอนทางแรก
แม่น มาพี่ เห็นแล้วไงหนึ่ง อยู่ห่างกันครับพี่น้อง งาหน้าก็ใหญ่ใหญ่ ย่างมาฮอดแล้ว
โอ้ย มีแต่บ่องเป็นตาเขีย มีแต่บ่องเป็นตาคือ เขียกับพ่อแต่งูสนู
เห็นตัวแล้ว รุ่นราวคราวเดียวกันนะพี่น้อง โตเท่าๆ ครับ งาม
รุ่นกระจัดกระจาย
สงสัยอยู่เด้นี่ แม่นบ่
บ่ เอาปุ๊บเขียดอีหมู ทุ่งนี่แหม
ทวงว่าลมบ่ค่อยฮ้อน
เอา ไปเอามา อยู่ฝั่งนี่มันลมมันบ่มาเด้น่ะ มันติดฝั่งสระกับต้นไม้ พูนต้องอยู่ฝั่งพูน
เป็นยังวะ พอแล้ว พอแล้วพี่น้อง
อยู่ในฮอยตีนงัว
มา
ดึงอันนี้ขึ้นมา มันบ่งนี้มันเป็นน้ำ
น่า โอ้ งาม
นี่หอย
อันนี้เขาเอิ้นหมอบ กบหมอบ
ดุดมันดุดเสือ หาหมองเทียมเขาง่าย
แม่น
อุ้ยเหม็นหอยเน่ากับมันฟอง
บักหอยเน่าที่มันบ่เหม็นดอก มันหืน
บ่เหม็นกระโดดเมาจ้ะ นั่น ใช่ละ หาย
กบหรือเขียดแม่
อีโม
น่ะ
เพ้อบ่ได้เด้หันบ่ได้เด้
อืม
หายรีบ ตัวนี้ไม่อยู่ นี่หยัง มาเปิดไปเปิดมาค่ะพี่น้องบองเยี่ยวนี่นี่นี่ อู้ อู้
อืม
อู้
อืม
อุ้ยบ้า
อืม
ตุ๊ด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  อู้ตุ๊ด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  นี่ เดี๋ยวเคลียร์ก่อนเด้อแป๊บนึง
หาแป๊บนึงครับ
มา จอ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 โอ้จอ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  เต็มหน้า หาวเนาะปลาขิงแตรก โอ้ย โอ้ย นี่ เออบ่งแขนได้สีไข่เนี่ยพอดีพอดีเลย ปลาโคหน่อยอ่ะโอ้ยเต็มอู้ป้าอหย่างปลากระดี
ปลาสลิด
สลิด
เธอจำบ่ได้อีหลีนะ
เออมันจำสับสนกัน
ปลาขี้เดือดนั่นสีขาว
ปลากี้เดือดนะหูอยู่
เอาง่ายๆ
ปลากี้เดือดนั่นเอามาเห็ดปลาแดก
ขี้เดือดกับกระดี่นั่นแหละ
นะ อู้ อุ้ย โยเถอะ เออ ทอดอุ้ยทอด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  ปาด เขียนเอหลีอยู่บ่งเดียว จับมือนี่ก็ถือจับมือนี่ก็ถือ เอ้ย ขุมแล้ว อุ้ยเกือบหนีปะไปเพราะแห้ง ย่างอ้อมอยู่ป่าโลนี่ว่าแต่บ่มีน้ำ คุ้มแล้วพี่น้อง อันเบิดตัวหน่อยๆอยู่ลงสาจังหน่อย หลายตัว อุ้ย อีพ่อปลาเข็งแม่ใหญ่
เอาตอนนี้ใหญ่ๆดอก
แบบไปฮอดเฮือนละ ล้างแล้วล้างอีกจะได้จัง
คือเป็นจั่งซั้น
เออ เขียดอีจิกนี่ก็เอาไปสับหมก ทอดกรอบๆ หลอดตัวให้ดากดำมันกิน
บ่ได้ว่ากันครับ ผู้ใดกินก็บ่ได้ว่ากัน แซ่บไผแซ่บมัน
นี่คือเถื่องฟางนั่น นี่
เด้ ฮอยบืนขึ้นมาเทิงอยู่สิ เห็นไหม เออ ข้างหน้าพุ้นล่ะ
อีพ่อ เห็นตัวสับๆ เดี๋ยว เห็นบ่
ปลาสลิดครับ
ทอด เห็นตัวนั้น ปะตัวนี้ เห็นตัวนี้ ปะตัวนั้น อุ้ย ตัวเต็มปาก ขี้ตมเต็มกล่องเลย ปลากิโดด ปลาเดือด หน่อยนี่
เอาโลดไปปล่อยลงสระ
ออกหน่อยโพดเนาะ
ยังวะ
โอ้ คอใหญ่ นอนอยู่ไส นี่ เบิดล่ะ นั่น กบ
เออ
ผีปลา ล้างบ่ได้ เดี๋ยวเอาไปใส่กระสัง
เออเนาะ แม่นลืมบ่ได้
หมานอยู่ค่ะพี่น้อง
งามๆ พอได้กิน งาม
ได้อยาก ได้ทอดแล้วแลงแล้วง่ายอยู่
แม่น
ตำป่น แจ่วส้มบักหุ่ง ไปละค่ะ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อน ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์เด้อค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้อง ขอบคุณทุกๆท่านครับผม อากาศหนาวๆ ก็ดูแลสุขภาพกันทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ สวัสดีครับ
ได้
ปลาไหลครับ เอาไปปล่อยสาตาโดย นี่
พ่อห้อยคือห้อยงูนี่ นี่